นะครับเวลาเรียนก็เรียนกันในห้องนี้นะครับ โอ้ วนกันอยู่ในห้องนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดไฟ ตรงนี้แหละครับที่เรียนกันก็อยู่ประมาณเนี้ย ส่วนคอมก็ประมาณเนี้ยครับนั่งทำนั่งหัดกันอยู่ อืมเนี่ยครับอันนี้ฮาร์ดดิสก์เอามาทดสอบเอามาเล่นกันได้ อันนี้ก็คอมครับอันนี้เมนบอร์ด นี่แค่ที่ส่วนที่อยู่ในห้องนะครับ ที่อยู่นอกห้องก็ยังมีอีกเยอะแยะ ก็ ด้านล่างนี่เป็นจอนะครับตรงนี้เป็นเมนบอร์ดอยู่ใต้โต๊ะ ก็ เล่นของจริงกันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นมาเรียนที่นี่ ยังไงก็เป็นแน่ครับลุงแจ่มรับประกัน มีอะไรให้เล่นเยอะแยะวันนี้ฮาร์ดดิสก์อยู่สามสิบสามร้อยกว่าลูก ก็นั่งทดสอบนั่งดูกันแล้วครับ